สวัสดีค่ะ เมื่อครั้งที่มาอยู่นิวยอร์กปีแรก ไปเห็นต้นเนี้ย แต่ไม่ได้ใบใหญ่ขนาดนี้นะคะ ใบเท่าๆกับผักแพรวบ้านเราเลย พอไปเห็นดีใจมากเลยนึกว่าผักแพรวก็ดูสิลักษณะเหมือนมาก แต่ว่าไม่ได้ใบใหญ่แบบนี้นี่ใบใหญ่มากค่ะ แล้วก็มีด่างตรงนี้ด้วย เหมือนมาก แล้วตรงนี้เห็นไหมคะ มันลักษณะเดียวกันกับผักแพรวบ้านเราเลย ไม่ว่าจะเป็นตรงอย่างเนี้ยค่ะ ตรงที่เป็นข้อๆแบบนี้ แต่ที่ไปเจอนั้นจะเป็นใบเล็กๆขนาดนี้ค่ะ เนี่ย ดีใจมากเลยพอเก็บมาแล้ว เอามาดม มันไม่มีกลิ่นเลย ไม่มีกลิ่นหอมเหมือนผักแพรวแต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นเหม็นเขียว ที่ไหนได้มันไม่ใช่ผักแพรวเนี่ยงามมากเลย อันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ เหมือนเขาจะเรียกว่าอะไรชื่ออะไรเวียดนามเวียดนามอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ยังไม่มั่นใจค่ะ เหมือนเคยไปเจอในหนังสือคล้ายกับใบนี้ว่ากินได้อย่าไปเก็บมากินนะคะ ยังไม่แน่ใจเพียงแต่ว่าเหมือนกับเคยดูเหมือนมากเลยเหมือนผักแพรวเหมือนมากๆเลยดูสิ โอ้โหถ้าผักแพรวได้ต้นใหญ่ขนาดนี้คงจะดีมากๆ อากาศร้อนมากค่ะ เดินมาดูราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่หล่นหมดแล้วเหลือแต่ลูกดิบๆ อากาศร้อนมันเดินไม่ทนแล้วดูต้นนี้ค่ะ ต้นที่ว่าผักแพรวปลอมเนี่ย เหมือนมากมันล้มดูค่ะเนี่ย ล้มเลยเพราะว่าต้นใหญ่มาก เดี๋ยวเขามาถอนทิ้ง ดีนะที่เขายังไม่มาถอนก่อน ได้ทำคลิปดูสิงามมากเลย ส่วนอันนี้มันจะเป็นมะเขืออย่างหนึ่งเหมือนกับโทงเทง แต่ว่าไม่ใช่โทงเทงนะคะ ลูกมันจะเล็กๆ พอสุกแล้วจะเป็นสีม่วง อันนี้กินได้ค่ะ <laughs> บ๊ายบาย แล้วส่วนต้นนี้ เมื่อตอนมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ก็นึกว่าต้นนี้คือ บ้านเฮาภาษาอีสานบ้านเฮาต้นเงียงปลาดุกค่ะ แต่มันบ่แม่นโอ้มีตั้งแต่แนวที่คิด อันนี้อีก อันนี้ก็นึกว่าแม่นลิ้นปี่เด้อค่ะ <laughs> มันหันบ่แม่นมันเป็นลิ้นปี่ขม เนี่ย อันนี้ค่ะแปลกใจมากเลย กระจายไปอยู่ทั่ว park เลย ที่มันเป็นเม็ดดำๆม่วงๆชมพู ที่ว่าอินเดียนแดงเอามาใช้แต้มหน้าค่ะ ดูซิในสวน Indian tobacco ต้นยาสูบอินเดียนแดง งามงามดอกมันอ่ะ ดูสิ มันเหมือนผักแพรวมากเลยอ่ะ เหมือนมากๆ <laughs> โดนหลอก งามมากๆ กลัวเขาจะเปิดเพลง ส่วนอันนี้เป็นต้นกระวานนำโชค ที่เขาบอกว่าให้ อยากได้สิ่งใดให้เก็บไปไว้ใต้หมอนแล้วก็อธิษฐาน จากนั้นก็ เอาตากใบให้แห้งแล้วเอาไปจุดไฟค่ะ จะได้สมใจปอง นี่เหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะตัด ตอนนี้เขาไม่ตัด ไหนลองโผล่ไปดูในสวน จะพาเข้าไปดูในสวนค่ะ แต่ต้องเอาเจ้าหมาเนี่ย เขา ตรงนั้นเขาจัดปาร์ตี้ เดินยากค่ะ เดี๋ยวเอาเจ้าหมาน้อยนี่วางบนนี้ก่อนค่ะ น้องมา น้องมานี่ น้องอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ต้องเอาไว้ตรงนี้ก่อน จะพาเดินไปดู ว่าจะมี ราสเบอร์รี่ ไหม โอ้ เปิดผิดด้านซะอีก ร้อนร้อน เนี่ยมันลักษณะเดียวกันกับ มาร์ชเมลโล่เลยค่ะ เหมือนลูกมาร์ชเมลโล่เลย โอ้โห ร้อนมาก มาดูแตงเขา นั่งสักหน่อยเถอะ ไม่ไหวอากาศมันร้อน ร้อนแล้วมันบอกไม่ถูกค่ะ นี่แตง <laughs> นั่งชมสวนซะเลย ดีที่ไม่มีเสียงเพลงเข้ามาค่ะ กลัวที่สุดเลยคือเสียงเพลงเวลา ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยค่ะ ไม่อยากจะตัดต่อไงคะ นู่นน่ะแตง อันนี้ก็เหมือนกัน เขาปลูกเอาไว้แล้วเขาไม่มาเก็บจนแตงแก่ค่ะ ดูดอกสวยชอบดอกบวบ ดอกบวบกับดอกแตงเนี่ยสีเหลืองแบบนี้สวย โอ้ มันร้อนมากๆ คิดว่าเป็นแตงค่ะ นี่ถั่ว โอ้ นี่เป็น Brussels sprout แน่เลยที่เรียกว่ากะหล่ำดาวอ่ะ แค่นี้ก็ผัดได้แล้ว โอ้ แต่มันจะแข็งค่ะ เขาก็เลยให้มันแก่แล้วก็กินเม็ด ผักชี ออกดอกแล้ว เนี่ยป่านนี้ยังไม่มาตัดทิ้งค่ะ ต้นเลมอนบราม โอ้โห ดู ยาสูบอินเดียนแดงต้นเนี้ย เขาไม่ถอนทิ้งเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ไปดูว่ามีสรรพคุณทางยาอะไรบ้าง ว้าว ราสเบอร์รี่ยังมีอยู่ ยังมีลูกแดงอยู่งั้นเก็บหน่อยงั้นน่ะ น่ากิน เอาหมาวางไว้ตรงขอบรั้วนั่นนะคะถ้าคนดูแลสวนมาเจอเขาก็จะบอกให้เอาลง ขนาดนั่งอยู่บนขอบสวนยังไม่ได้เลย ไม่ได้ลงมาตั้ง 4-5 วัน 4 วันนึงนะคะ คงสุกทุกวันเห็นไหมลูกดิบๆมีน้อยแล้ว ร้อนร้อน เมื่อวานถ้าลงมายิ่งจะร้อนกว่านี้เพราะเมื่อวานนี้90 ฟาเรนไฮต์โอ้โหดูลูกนั้นลูกโอ้โหลูกนี้สวย นี่ ลูกนี้ไหนล่ะมองมาเมื่อกี้เหมือนสตรอเบอรี่เลย นี่ <laughs> โอ้ เละเลย ร้อนร้อน ถ้าเดินในป่าเห็ดเนี่ยมันไม่ร้อนอบอ้าวแบบนี้นะ เพราะมันมีต้นไม้ใหญ่บังไงคะ นี่มันเป็น park ตรงนี้เป็น park แล้วก็ ต้นไม้ก็จะอยู่ส่วนของต้นไม้ ถ้าพรุ่งนี้ลงมาจะได้เก็บลูกแดงๆ อีกเยอะเหมือนกันนะที่เก็บไปวันนั้นยังกินไม่หมดเลย <laughs> ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยเละตุ้มเป๊ะเลย สวยไหมล่ะ โอ้ ร้อน ร้อนมาก ยังไม่สุก นี่ นี่ก็ยังไม่สุก ยังไม่สุก ไหนลูกนี้ เหมือนกัน เขาจัดปาร์ตี้อยู่ข้างๆเนี่ยดีนะเขาไม่เปิดเพลงเป็นปาร์ตี้ให้เด็กๆมีลูกโป่ง โหเนี่ย ดู สวย โอ้โห สวย ถ้าเป็นตอนที่ยังไม่มีไวรัสระบาดนะเก็บแบบนี้ค่ะโยนใส่ปากเลย เปรี้ยวก็โยนใส่ปากแล้วไม่ต้องเคี้ยวค่ะ กลืนเลย เขามาปลูก โอ้โห เขาเอาต้นนี้มาปลูกอีกแล้วนะเนี่ย Indian tobacco น่ะ อันนั้นเป็นมะเขือเทศ ส่วนกระเทียม ว้าย ดูเขาขุด ดูกระเทียมเขาหัวแค่นี้เองค่ะ ขุดแล้วเขาก็ไม่เอาไป จะเก็บไป เสียดาย เป็นกระเทียมโทนไม่มีกลีบ มะเขือเทศเริ่มออกลูกโตแล้ว นี่ก็เหมือนกันค่ะ เก็บกินได้สบายเลย กระเทียมตรงนี้ถอนไปแล้วเนี่ยค่ะ เขาถอนไปแล้ว อีกหน่อยก็ได้มาเก็บมะเขือเทศไปกิน แล้วดูต้นนั้นสิ ต้นโทงเทงอะ หรือว่าถอนทิ้งไปแล้ว โตแล้วเนี่ยค่ะ นี่ อันนี้โทงเทงยักษ์ ส่วนอันนั้น ไม่รู้เห็นป้ายว่าซูชินี่ ไม่น่าใช่ซูชินี่ ไม่ได้เลื้อยแบบนั้น ส่วนนี้เป็นผักโขมนะเนี่ยค่ะ ผักโขม รีบเดินก่อนกลัวเขาเปิดเพลง อันนี้เป็นมะเขือ เอ้ย เป็น มันฝรั่ง กลัวเขาเปิดเพลง นู่น หมานั่งอยู่นู่นค่ะ งามมากเลย เขาไม่ตัด เขาไม่เคยปล่อยให้โตขนาดนี้ค่ะ โอ้ ไม่ไหว อากาศร้อนๆแล้วมันปวดขมับ เนี่ยหญ้าเนี้ย ไม่แน่ใจค่ะ ที่พี่เดินป่าเห็ดด้วยกันน่ะ พี่เขาบอกว่ามันเป็นยาค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ อ้าว ไปซะแล้ว <laughs> เจ้าแมงภู่ไปแล้ว นี่ อยู่ตรงนี้ ชอบดูแมงภู่ นั่น โอ้ย ร้อน ร้อน มันร้อนจริงๆ <laughs> มันร้อนจริงๆ ไม่ใช่ร้อนเล่นๆ เอ๊ะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ลืมบอกให้พี่ที่เดินป่าเห็ดด้วยกันไปดู ที่พี่เขาบอกว่ามันเป็นดงแก่นตะวันน่ะ ดอกหัวโล้น เอ๊ะ เอ๊ะ หรือแก่นตะวันเนี่ยค่ะ เหมือนจังเลย หรือต้นแก่นตะวันเนี่ย ไม่รู้ ถ้าแห้งๆแล้วมาถอน ถ้าเป็นหัวกลมๆก็คือแก่นตะวัน เหมือนเลย เหมือนแก่นตะวันเนี่ยค่ะ ใช่หรือเปล่าเนาะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ